สวัสดีครับผมวันนี้อยู่บ้านนานอนันต์นะครับผมนี่มาดูนานมาเล่นกับดาวเรือง โอ้โห นี่
我婆婆搞个。
อ๋อ หมอให้ปิดประตูนะครับผม
我搞个我看那个过跑，
มีอะมู
没没，
มีแค่
啊我木嘛婆婆，
ทุเรียนทุเรียน
มันมูอยู่เนี่ย
อันนั้นมัวมันแหละ
啊我木嘛婆婆。
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยครับผม
เดี๋ยว นี่แค่ปะ
ลูกใหญ่มากเลยครับ โอเควันนี้ นันจะปอกทุเรียนให้กินนะครับผม
ดูว่าคิวเดียมาแหละ
นะ
หลอ
อ่ะมีเลี้ยว
ตั้งแต่เลืออยู่กลางเลย
กินนี่เลย
มีเรื่องกินเนี่ย
อ๋อ
เจ้าช่วยมือเจ้าช่วย
ป้าก่อนเลย โอเค เรือเข้าไป เข้าไปเอาไม่อยาก
ถ้าติด
ล็อก
โอเคแล้วคิว
ล็อก โอเคกินขนุนแล้วนะครับไม่ใช่ขนุน ทุเรียนนะครับผม
เลือกขี้บัว
มาเลย
เลือกขี้บัว
มาใจจะเจอนะจะโจนะ
แย่งกันครับผมแย่งกัน
มาเงี้ยเป๋อญอ
แย่งกันแล้วครับผม
รอรอรอก็รู้อยู่เลยโยโจโจนก็
อ๋อ
ว่าประมาณนี้เราพักกัน
อ๋อ
มาเนี่ยโจญอ
คนละแบบครับผม
โยละลุงเนี่ย
มันแค่นั้นแค่คนอยู่ก็มาแค่คนอยู่ไปเลย
โจนะ
จะได้กินไหม คือตอนนี้คือผมรออยู่นะครับผมท่านผู้ชมครับ ผมรอกินอยู่นะครับผม
มาสิว่ามาได้ละใจแต่วีแล้วเนี่ยมากับพวกเราออกขวา
อืม
น้อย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 สิว่ายังไงเตี้ย มาเลย
คือคนรอนี่น้ำลายไหลแล้วนะครับผม โอ้โห ได้ ดีวิธีไหนนะครับผมปอกง่ายนะครับผม พ่อบอกว่าจะทำอีกแบบ นานบอกว่าจะทำแบบนี้นะครับ
พ่อมันรู้ดีกว่าฉันได้ยังไง
อย่านะ อย่าให้ฟังภาษาไทยออกนะ
ก็คือของผมว่าข้างว่าข้าก็บ้าคือว่าบ้าคือ
เนี่ยมาแค่ช่วยมาแค่ช่วยนะ
ก็ข้าก็โอ้ก็ไม่
เนี่ย
ช่วยจากว่าไปดอยพุยเนี่ยเรื่องโด่งเนี่ยว่าไปที่อ่ะ
โอ้ยแล้วกันละ
แม่นันบอกว่ากินอ่ะอร่อยนะครับผมแต่ว่ามัน
ก็ข้างไงว่าเกิด
มันยังไงนะไอ้ท้องเฟ้อเหรอเขาเรียกว่าท้องเฟ้อใช่ไหมนะ
ถูกกันเลยโอ้เกิด
ฮะ
ท้องอืด
ท้องอืดนะ ประมาณนั้นครับผม
มาโอ้กะคือกันเหรอ
เอาอุบะโอ้อ๋อไม่มียางนะครับผมแม่นันบอกว่ามียางไหมไม่มีนะครับผม ทุเรียนมันไม่มียางนะครับผมมันอันนี้ตัวนี้ทราบอ่ะไม่เหมือนขนุนนะ ขนุนนี่มันจะมียางนะครับผม
เมื่อเขามาโอกะคือ
นี่ ใช้วิธีพ่อแล้วครับผม
มันหมดแล้วปนี้แล้ว
ไม่เล็กขี้บูเนี่ย ตาซาอุตกปาดูว่าไม่เล็กขี้บูเนี่ย
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะปอกเสร็จเมื่อไหร่โห ทุกคนครับ ได้แล้วครับผมได้แล้วครับ
แน่นอน
สุกครับผมนี่เห็นไหมโอ้โหหอมเลยครับผมทุกคนครับขอชิมนะครับ ขอชิมนิดนึงนะครับ
คือว่าขอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้โหสวยงามมากครับผม
จะเทไว้คือ
ก็มา
อืม
อ๋อก็
อ่า
บอกเลยว่าหวานมากๆอร่อยมากๆหอมมากๆนะครับผม
มาเมื่อขาขาก็ขาคือกับเบื่อ
เมื่อไหร่ผมจะได้กินนะครับ
ก็เบื่อค่ะ
อะไรด้วย
เออ
ก็ รู้จักหรอ
จะเชื่อดิเพราะว่าให้นี่แค่กว่ากลับเลยอ่ะ
ก็งามเรื่องกับก็
แล้วมงก็เลย
เอาโคตรสุดเลยจ้ะ
ก็ละมง
เจ้ามูเนี่ย
อ๋อ
เป็นลูกเขย สวนทุเรียนได้ไหมครับ
จะผ่านไหมผ่านไหมอ่ะ ผ่านไหม
ไม่ดีไม่มันอ่อน ไม่งั้นนะ
มันต้องอยู่ที่ทักษะครับผมมันไม่เกี่ยวครับ มีดมันไม่เกี่ยวครับผม เกี่ยวไหมทุกคน มีดมันเกี่ยวไหม หรือว่ามันต้องอยู่ที่ทักษะครับผม นี่พ่อเอา
โอ้โหนี่สุดยอด
เล่มใหม่มาครับผม
โอ้โหแบบ
ตัวนี้อันนี้มันจะแข็ง
มีได้ละ
โอ้โห
ตัวก็ว่าปมูเนี่ยมาเนี่ยอยากก็เลยดูเสีย ว่าปมูเนี่ยเอาว่า มานี่ว่ากูเลยทักแก
เขาก็
ทักแกลือกลัวกูเรามาแล้วทักแก
ก็งานกูหมอคงอ่ะ
กูอ่ะมาหัวตาดูอ่ะ จะพูดแต่เดียวอ่ะ
โอ้จะได้กินแล้วทุกคนจะโอ้โห สีเหลืองเลยครับผม เนื้อครับผมโอ้โห ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวครับ
สบายครับ นี่สบายครับ สบายครับ
คือแบบขอดมก่อนนะครับ ยังไม่ได้กินขอดมก่อนนะครับผม
สบายครับ
เอาไปก้มเลย
ภาษาทุเรียน
แบบนี้ผ่านไหมครับ ดูแล้วแบบยังไม่ผ่านนะยังไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านได้ไงจะเอาอะไรกัน คุณจะเอาอะไรครับ
โอ้โหถ้าดูแลต้นทุเรียนนี่ผมว่าไม่ผ่านนะครับ
ไอ้สัตว์ได้เปื่อยนะด้วยนะ เอาว่าอุดเกตัวว่าเก
จับให้
ละตาจะอีเลยแล้วตัวเองจะหล่อ
บางกาซาเพื่อนนุ่งเลยเดี๋ยวมันได้หรอ
ตั้งใจเหลือเกินนะ โอเค คือสรุปก็คือหนึ่งลูกนะครับผม ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีนะครับผม อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับผม นี่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม อี อาชุมไหม โอ้ ทุกคน <laughs> ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ผ่านดิ
มันร่วง มันร่วงใส่พื้นเนี่ย เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ดูซิว่าจะกี่นาทีครับ ไม่ช่วย ไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อพ่อครับผม นี่พ่อ อันนี้คือพ่อสอนนะครับผมว่าต้องผ่าตรงนี้ตรงนี้ ดูสิ อื้อหือ ผ่านไหมเนี่ย โอ้ละคว้า โอ้ละคว้า โอ้โห ทุกคน นี่วิธีพ่อนี่ใช้ได้ครับผม นะ
มาแล้วดู
ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
มาเพื่อดอก เป็นยังไง เป็นยังไง ผ่านไหม ผ่านแบบอร่อย อร่อย เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับผม แล้วค่อยกินนะครับผม อันนี้คือชิ้นผมนะครับผม ของผมนะครับผม ชิ้นนี้ผมจองมานานละ อื้อหือ ขอนะ ขอนะ ชิ้นนี้ผมขอนะครับผม ดูดาวเรือง
มาตามไหม กูตามมา
อื้อหือ อร่อยมากๆ เดี๋ยวบ้านด้วยเหรอ มาเหรอ เออ แล้วว่าเอาพรีเมียร์โดอยู่ที่วัวเหรอ มา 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 ทุกคน มา มา หมดแล้ว ชิ้นต่อไป สัก หมดเลย เท่านี้เอง เอาหมดเลย โอ้โห เอาเลย
รอบาทอีกเที่ยวเลย
มันเหนียวไง มันไม่เหนียว มัน
กว้าง
ตู้หรอเนาะ
ทุกคนหมดแล้วครับผม เอา ให้กินแม่ดิ
ก็กับยังอ่ะคือว่าแบบโอ้
ใกล้จะหมดแล้วครับผม นี่ใกล้หมด
ใช้ได้ ใช่แล้วมาก
อร่อยเนาะ หวานมาก
ไม่ทุเรียน
พันธุ์อะไรเนี่ย
ยังไงเพิ่งอ่ะ โบยพุงไง เอาไปก็
อันนี้เขาส่งมาจากแม่สอดครับ
พันธุ์อะไร
เหมือนเหรอ
ไม่ใช่แล้วเธอ มันไม่ใช่แล้วทุกคน
พันธุ์อันทะ อร่อยครับ
อร่อยนะ
ที่ก็งากับว่าคู่เว้ย
ที่อ่ะ อันที่สาลี
ก็งาคือก็งา
รู้ว่า รู้ว่า ผมเลย ตู้มาแล้ว
อันที่สาว่ะ
ก็พอขาคู่เว้ย
ก็ไม่เอา
ลงสู้ลาเซียเลย คืนนี้เรียกสู้ซ่า ที่จะปลาออกกันเหรอ อิ่มเลยครับทุกคน
เอาเลยเลยลูก
น้าบอยอิ่มแล้วครับผม
ได้มาสี่ลูกครับ ให้พี่
ให้พี่
ดูบันด้วย
ให้พี่ ให้พี่สองลูก กินเลย มาแล้ว อิ่มแล้ว
โอ้โห
คืนนี้ก็กินข้าวแล้ว อิ่มแล้ว
ตอนนี้ผมได้สองชิ้นนะครับผม สองชิ้นแบบชิ้นใหญ่ๆ นะครับผม
ပှၤကညီလၢနဝဲတမုာ်န့ၣ် နအီၣ်လဲၤလၢဝဲတ့န့ၣ် တံၢ်လၢလဲၣ် ပှၤကါနၤ
ငါငါအုၣ်ငါအုၣ်အကိၢ်ငါ
หอม
လီၤညါတနၢအုၣ်လၢၤမး လီၤနၢဘၣ်ပှၤမုၢ်ကီး တိခိၣ်န့ၣ် နၢလၢပှၤအ့ၣ်လဲၣ်လဲၣ်
အံၤတဲနၤ
พ่อ เพราะว่าเหม็นเหมือนขี้ เลย เพราะว่าเหม็นเหมือนขี้ครับ
แต่พอ
เดี๋ยวนี้หอม
เขาไม่ก็ควักควักไปไง
အဝဲ
ข้าถือได้มีดบานเล็ก เฮ้ย
ก้อนแล้วก็คือ
อย่า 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 มา
ก็ควักควักยังไงอะ ควักยังไงเบ้กันเหรอ ควักควักยังไงเบ้ไง แกงานไง คือยังไง ไงเบ้ก็ไงควักก็
แม่ดุนิดนึงครับผม
ไงเบ้ก็บอกกับปืนก็
ไอ้เนี่ย เดี๋ยวจะนาฬิกาเนาะ နဃါဒီးဘံန့ၣ် ပှၤ
ป้าป้าป้า ป้าพูดถึงป้าเจ้าเดิมป้าเบียดมีป่ะ
มีป่ะ နကါဒီးဘံ နဖီမံဒီးဘံ နဟၢမံဒီးဘံ နကါဒီးဘံ နကါဒီးဘံန့ၣ်ပှၤနီၣ်ဝံၤ
အဝံၤကခဲကဲမ့ၢ်ဟဲလီၤဂာ်အီၣ်ဖီၣ်ကဲကါဘၣ် မ့ၢ်ကအီၣ်ဝံၤကအိၣ်ကဲကဲဘၣ်.
กินเสร็จบ้านแล้วครับผม ทุเรียนออริส หมดแล้วครับผม เอาไปทิ้ง ทุเรียนออริส
ทุเรียน
หมดแล้ว เบิดแล้ว อร่อยมากๆ คือไม่อยากจะบอก อร่อยจนไม่อยากจะบอกนะครับผม หวานหอม คือบางคนบอกว่าเหม็นนะครับผม แต่สำหรับผมนี่ไม่เหม็นนะครับผม อร่อยนะครับผม ไม่เห็นมันเหม็นตรงไหนนะ มันหอมนะครับ
พอยังครับ
หอมทุเรียน
เมื่อไหร่จะพอครับ
สดชื่น โอ้ หอมแน่นอน ล้างปากแล้วก็มาทาผมดิเนี่ย หอมแน่นอน โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม กินทุเรียนอร่อยๆ แซ่บๆ นะครับผม จากแม่สอดใช่ไหมนะ
ไม่รู้ ใช่ ใช่ อันนี้จากแม่สอด
อ๋อ จากแม่สอดนะครับผม คือเนื้อมันหนามาก แล้วก็มันหวาน แล้วก็หอมมากๆ นะครับผม เมล็ดเหลือแค่นิดเดียวเองครับผม เมล็ดพันธุ์นะครับผม เมล็ดที่มันอยู่ข้างในอะ แกนมันเหรอ ก็นั่นแหละ อร่อยมากๆ ครับผม แซ่บอีหลี เออ ไม่แซ่บ หวาน อร่อยมากๆ ครับผม ไม่อยากจะบอก
ไม่บอกแล้วก็บอกไปแล้ว ไม่อยากบอก พูดอะไรมันไม่อยากจะบอก คุณบอกไปหมดแล้ว จะไม่อยากจะบอกอะไรอ่ะ เนี่ย ดูอะไรไปเรื่อยเลย
อะไร นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ